โยนอย่างไรก็ได้ให้ลูกตะกร้อเนี่ยลอยไปแล้วผู้เล่นที่จะเสิร์ฟเนี่ยเห็นลูกแล้วอ่านลูกได้ชัดว่าลูกมันตกตรงไหน สั้นหรือยาวใกล้หรือห่าง นะครับนะให้ผู้เสิร์ฟเนี่ยเขาเห็นได้ชัด ได้เห็นได้ชัดแล้วทำอย่างไรโยนไปให้ผู้เสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟได้ง่ายที่สุด นะในความถนัดของคนเสิร์ฟ แล้วคนโยนนะดังนั้นคนโยนกับคนเสิร์ฟเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กัน นะโยนอย่างไรที่เสิร์ฟให้ปุ๊บแล้วได้แต้มเลย นะต้องช่วยกันดังนั้นการโยนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเริ่มนะครับการเริ่มเปิดเกมของกีฬาเซปักตะกร้อแบบสาม นะครับแบบสามคน นะดังนั้นคนโยนคนโยนต้องเช็คให้ดีแล้วก็การโยนต้องให้นิ่งนะครับให้นิ่งลูกลอยไปอย่างไรให้ผู้เล่นหลังเนี่ยอ่าน ให้ง่ายที่สุด นะครับอ่านให้ง่ายที่สุดแล้วก็ถนัดที่สุดของผู้เล่นที่จะเสิร์ฟ นั่นคือการโยนนะครับดังนั้นทักษะการโยนง่ายๆคือทำอย่างไรเนี่ยให้ลูกเนี่ยหมุนน้อยที่สุดนะครับหรือไม่หมุนเลย นะหมุนน้อยที่สุดหรือไม่ สอง ยืนเท้านำเท้าตาม เท้านำเท้าตามให้ลูกตกกลางศีรษะเพื่อนเลย ยืนตรงๆให้ตกกลางศีรษะเลยครับ คู่ที่ดูนะครับดูเพื่อนว่าเออลูกหมุนไหมบอกเขาด้วยเออลูกหมุนนะครับ อย่าให้ลูกหมุนนะครับเขาบอกว่าถ้าลูกหมุนแล้วลูกมันจะลอยไปเร็วกว่าปกตินะให้ลูก มีอากาศต้านไว้นะครับให้ลูกมันนิ่ง เอ่อ follow through อย่าลืมสุดท้ายเหยียดตัวขึ้นเหยียดเหยียดส่งมือขึ้นไปข้างบน เอ่อ follow through ลูกจะนิ่งก็คือการส่งมือตาม follow through ตาม นะครับ แรงไม่มีนะครับ ถ้าเกิดลูกฝั่งซ้ายนักกีฬาโยนหมุนไปได้ไหมบอกนั่นขั้น advance นะครับนี่เอาทักษะก่อน คือเอาทักษะที่ถูกต้องไปก่อนแล้วอาจารย์ก็จะประยุกต์ใช้อยากให้เด็กซ้ายฟันโค้งยังไงก็แล้วแต่ทีมเรานะครับยังไงให้เด็กทำง่ายที่สุด ในการ พยายามโยนให้เข้านะครับเราได้ไม่ต้องมาสอบครับ คนที่ไม่เข้าเดี๋ยวต้องสอบโยนนะครับ
ขยับ ไม่ไปโดนเรียนไหนขยับเนี่ย แต่ละคนไปโยนไม่เหมือนกันเลย สวย รวม แต่ตะกร้ามันเล็กไป ทำไมเราไม่ใช้ กะละมัง นี่ชอบพอดเราไม่ได้
เออเตะหนักหน่อย เออ อย่าสั่งเร็วครับอย่าอึบเร็วครับเอาอึบช้าๆครับอึบแล้วก็พักนิดหนึ่ง ถ้าอึบต่อเนื่องนี่ไม่ไหวครับเด็กแย่เลยเอออย่างนั้นมันอึบเร็วครับมันพักครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินไม่ได้นะครับอึบเร็วอย่างนั้นไม่ได้นะครับช้าๆครับช้าๆกล้ามเนื้อเด็กจะไม่แข็งแรงครับเหมือนกับคนแก่แหละ อ้าวหยุด มันมีปัญหาว่าไอ้นั่งเตะอย่างเงี้ยมันไม่ถนัด ยังไม่ถนัดนะครับก็ให้เขาเตะแล้วก็นอนลงไปนะครับเอียงลงไปแล้วก็ยกนะครับยกตะกร้อให้สูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับเตะแล้วก็ โซโล่ตัวเนี่ยตามไปแรงเตะนะครับมันจะไม่เมื่อยขาพร้อมอึ๊บเออเตะนะครับพร้อมอึ๊บเออนะครับพร้อมอึ๊บเออมันจะง่ายขึ้นแล้วการเตะจะไม่เมื่อยแล้วอึ๊บเออนะครับให้โดนคนนี้ไว้อึ๊บ เออให้โดนคนนี้ไว้เอาเริ่มเลยครับ หาช่องว่างนะครับห่างๆนิดหนึ่งห่างๆเพื่อนนิดหนึ่งเออไปทางโน้นนิดหนึ่งครับเออ เออนะครับ เออโค้ชต้องถือให้ถูกนะครับอย่าสูงเกินอย่าต่ำไปครับ เออเตะให้ได้ครับเราเสิร์ฟเราเสิร์ฟ ครับ เออ เออเตะแล้วโซโล่ตัวตามนะครับ
ไม่เอาเด็ก academy เลยอ่ะเด็ก academy เตะไม่ดีไงต้องเปลี่ยนใหม่ ไม่ใจเลยวันนี้ ทำไมเตะไปแล้วมันเจ็บหลัง
เป็นแต้มเหมือนกันเนี่ย
เราต้องหัดซ้อม
ตอนนี้มันเริ่มเริ่มมีปัญหากับนักกีฬาคือลูกเนี่ยมันจะมาอีกทางข้างหนึ่งไม่ใช่มาที่เรายืนเมื่อกี้นี้นะครับเอาไม่ดีนะครับนะครับลูกมันจะต้องลอยมาจากเส้นวงกลมนะครับลอยเส้นวงกลมแล้วมาตกแถวนี้ดังนั้นอย่าลืมว่า basic จริงๆต้องยกขาขึ้นมาเป็นเส้นตรงเดียวกับลูกอย่าอ้อมเหมือนนักมวยนะครับเดี๋ยวเตะยากใหม่ๆเตะยากแต่เมื่อไหร่ถ้าตรงนี้แม่นแล้วเดี๋ยวคนจัดท่าจะอ้อมจากให้เขาเตะแม่นแล้วจะง่ายนะครับแต่พื้นฐานเนี่ยเอาให้ตรงๆก่อนตัวเป็นเส้นตรงเดียวกันระหว่างขากับลูกตะกร้อชีวกลศาสตร์คือเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับก็เราก็มายืนตรงนี้นะครับเส้นทะแยงเส้นเดียวกับเส้นวงกลมก็ยืนตรงนี้นะครับแล้วโยนขึ้นให้ตรงๆนะครับโยนขึ้นแล้วเขาเตะให้ข้ามตะข่ายคือเตะตรงๆนะไม่ใช่เหวี่ยงนะครับเตะตรงๆนะครับโยนขึ้นพร้อมปุ๊บโยนนะครับเตะขึ้นตรงๆเห็นไหมให้เตะตรงๆนะไม่ใช่เหวี่ยงนะครับเตะตรงๆอาจารย์ดูผมด้วยนะครับเวลาผมโยนแล้วผมจะอยู่หลัง นะถ้าอาจารย์โยนแล้วอาจารย์ยืนตรงนี้อาจารย์ หลบนะครับแต่หลบไม่ต้องกลัวก็ดูเขาไปด้วยนะครับพร้อมหรือว่าปึ๊บนะครับโยนขึ้นเอ่อเตะขึ้นตรงๆแล้วก็หลบมาดูเขาด้วยนะหลบเจอผมนะต้องหลบนะครับหลบให้เป็นพร้อมหรือว่าปึ๊บนะครับถอยมาโอเคดีนะครับเตะตรงๆนะครับแต่ตัวเขาเอียงดูเหมือนเขาเหวี่ยงแต่ไม่เหวี่ยงนะครับเตะขึ้นตรงๆก่อนแล้วก็โยกตัวไปแล้วก็เตะนะครับอาจารย์เดินออกให้ถูกแล้วกันผมเป็นห่วง
ถอยมันถอยมันถอยหลังให้มัน
ยืนเสี้ยววงกลมเลยครับจริงๆแล้วต้องถอยห่างไปทีละนิดละนิดนะครับเอออย่างนี้เขาเสิร์ฟเป็นแล้วนะครับจะให้ข้ามตะข่ายได้ง่ายไม่ใช่นะครับยกขาขึ้นตรงๆนะครับ ขึ้นตรงๆแค่นั้นเองเหมือนเตะแบบนักมวย นะครับอย่าเตะแบบนักมวยเขาเตะยากสอนยากนะครับเวลาฝึกยาก นะครับ เอ่อหน้าขาดูลูกนะครับเตะยกขึ้นตรงๆเตะนะครับ เห็นไหมยกขาขึ้นตรงๆแล้วเตะตรง ส่วนใหญ่แล้วยกขึ้นตรงๆนะครับเตะ
ห้ามแผ่วสนามเราห้ามแผ่ว
สนามรถต้องโค้ชเยอะเนาะ
สวยงามเฮ้ยไปต่อ